ขอความเจริญสุขสวัสดีจงบังเกิดมี กับท่านผู้ติดตามและท่านผู้รับฟังทั้งหลาย ในคลิปนี้ทางพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ ดอทคอม จอมขมังเวทย์ จะขอนำเสนอ คาถาขุนแผน นำมามอบนำมาบอกกล่าวแก่ท่านทั้งหลาย และอย่าลืม กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้กับทางเราด้วยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ในการทำงาน ของเราในครั้งต่อๆไป และเมื่อทุกคนทุกตนทุกท่านทำให้กับทางเราแล้ว เราก็ไปรับชมรับฟัง พระคาถาขุนแผนกันได้เลยครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วยครับ คาถาขุนแผน ใช้ในทางเสน่ห์เมตตามหานิยม เป็นที่รัก ทั้งผู้ชายและผู้หญิงคุณนางและมนตรี ข้าราชการเข้าหา พ่อค้าประชาชน เหมาะแก่การ เจรจาพาทีค้าขายเป็นอย่างยิ่ง คาถาขุนแผนใช้กับเสื้อผ้า ใช้กับน้ำหอมใช้กับสีผึ้ง ดีนักแล คาถาขุนแผนมีใจความดังต่อไปนี้ รวบรวมจิตให้เป็นสมาธิตั้งจิตตั้งใจ สติตั้งมั่นแล้วกล่าวพระคาถา เอหิมะมะนะโมพุทธายะนะมะปะทะ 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 และนี่ก็คือคาถาขุนแผน ที่ทางเรานั้น นำมามอบนำบอกกล่าวแก่ท่านทั้งหลาย ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะมีประโยชน์แก่ท่านไม่มากก็น้อย และท้ายที่สุดในคลิปนี้ ทางเราขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายนั้น จงประสบสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใด ที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซ ขอให้จงสำเร็จจงสำเร็จ คิดสิ่งหนึ่งประการใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซ ที่ไม่ผิดกฎหมายบ้านเมือง จงพลันสำเร็จ ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นจงเป็นคนดี ทั้งต่อตนเองและผู้อื่นและสังคมและครอบครัวของท่าน จงหมั่นเจริญสติภาวนาอยู่เสมอ ขอจงโชคดี พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ ดอทคอม จอมขมังเวทย์